เมื่อกี้กะโชว์เต็มที่เลยกะขิงกะขิงเพื่อนแล้วเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ โอ้หน้าแตก
<laughs> ครับ เอฟ ซี เรายังอยู่กับน้องมายขุนทะเลนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราถ่ายหลายคลิปแล้วในเรื่องของทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ที่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ ใช่
สิบสอง สาม สาม เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ค่ะ
ถามเหตุผลน้องมายที่ทุเรียนเล็กเราเลือกใช้ที่เป็นอินทรีย์เคมีเพราะยังไงบ้าง
เพราะว่าหนึ่งนะคะ คืออินทรีย์เคมีเนี่ยมันไม่ใช่เคมีล้วน มันถ้าเราใช้เคมีล้วนนะคะต่อไปเราใช้เยอะๆมันจะมีปัญหากับดิน เหมือนตกค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตกค้าง
ใช่แล้วเหมือนทุเรียนเล็กมันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้เคมี
อืม
บางบางสวนเขายังจะใช้อินทรีย์ล้วนเลยก็ยังมีใช่ค่ะ
อินทรีย์ล้วน อ๋อ เหมือนเราเอาสองอย่างมารวมกัน
ใช่
เป็นอินทรีย์เคมีซะ
ใช่
อ๋อ
มันก็จะไม่มีอะไรมากไปน้อยไป มันก็แบบพอดีพอดีอะไรเงี้ย
พอดีมันลงตัวโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ใช่
เอฟ ซี อืม
การดูแลการงานทำงานก็จะง่ายค่ะ
อ่า
ใช่ เหมือนบางคนเขาแบบรอบนี้น่าต้องใส่ เอ็น ซี
รอบนี้เคมี
ใช่ รอบหน้าใส่เคมี
อ๋อ
อย่างเงี้ยต้องสลับกันมันจะใส่เคมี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 อย่างนี้ก็ไม่ได้
เหมือนลดขั้นตอน อื
ใช่ พอมันรวมกันมาเป็นอินทรีย์เคมีมันเลยง่าย
ม ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วหลักการที่เราปลูกใหม่แล้วต้องทิ้งกี่วันกี่เดือนเราถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ย
ค่ะ ก็ของหนูอะค่ะ จริงๆช่วงเล็กกว่านี้หนูก็ใส่แล้ว แต่ว่าก็ใส่เป็นอินทรีย์ล้วนนิดเดียวก็กำถึงสองกำเหมือนกัน แล้วอันนี้คือระยะนี้ที่ปลูกมาประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้ว มันก็จะเริ่มตั้งตั้งพุ่มตั้งอะไรบ้างนิดหน่อย
เริ่มมีแทงแทงปลี
ใช่ ใช่ค่ะแทงปีแตกยอดใหม่มาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ต้นมันก็จะแบบว่าเป็นเป็นชุดใบใหม่เริ่มมาแล้ว ใช่หนูก็จะเอาปุ๋ยอะค่ะ
อ๋อ
เน้นตัวหน้าสูง
อืมอืมอืม
มาใส่ เพราะว่าทุเรียนเล็กมันก็ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็เน้นใบเน้นกิ่งอะไรเงี้ยใช่
ให้ให้แตกใบเยอะไว้
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเออใส่ไปแล้วเนี่ยแล้วเราดูต้นใช่ไหมคะของหนูว่าถ้าหนูจะใส่ก็คือเหมือนต้นต้นอย่างเงี้ยสองถึงสามเดือนก็กำถึงสองกำมือแค่พอรอบๆนิดเดียวไม่เยอะเกิน
อืม
เพราะว่า
อืมอืม
เรายังจะใส่ใส่บ่อยไงคะบางทีสองเดือนใส่ครั้งสองเดือนใส่ครั้งมันก็หมดพอดีใช่
ครับ อืมอืมอืม
อืมเพราะเหมือนเหมือนถ้าเราใส่เยอะเกิน ตอนเนี้ยมันกินแล้วมันอิ่มที่เหลือก็คือทิ้งเปล่าเหมือนกันใช่ค่ะมันมันไม่ต้องไปเปลืองค่าปุ๋ยอะไรเยอะใช่
อืม ใช่ แล้วก็การใส่ตามรอบใบหรือสองเดือนครั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ใช่
ไม่มาบ่อยๆหรือเราจะให้คนงานมาใส่เนี่ยเหมือนถ้าเป็นงานจ้างก็ค่าแรงแต่ละรอบ
ใช่ค่ะ
ก็เยอะไป
ใช่
นะครับแต่เดี๋ยวอธิบายคุณสมบัติปุ๋ยอินทรีย์เคมีของสิงห์ใหญ่นิดนึงอาจจะต่างกับอินทรีย์เคมีหรือเคมีในหลายเรื่องก็เรื่องแรกโดยเฉพาะเนื้อปุ๋ย
ค่ะ
เนื้อปุ๋ยเขาจะเป็นอะมิโน
ค่ะ
อะมิโนก็คือมันเป็นเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำแล้วพืชสามารถดูดกินได้เลยไม่ต้องรอการเหมือนแปรสภาพ
ค่ะ
จุลินทรีย์มาย่อยหรืออะไร
ใช่
นะครับแล้วก็กลุ่มนี้นะครับมันจะไม่ค่อยระเหยเหมือนเหมือนเป็นเคมีที่มาจากก๊าซมันจะมีการระเหยหรือเรียกว่าการสูญเสียเลยมี
ค่ะ
concept ว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยให้ใส่น้อยใส่บ่อย
ใช่
แต่ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ได้นาน อยู่ในดินได้นานนะครับฉะนั้นเราใส่ห่างๆได้ให้ดูสภาพต้น
ใช่ค่ะ
เป็นหลักนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูน้องไม้ว่าหนึ่งหยิบสองหยิบของน้องไม้เนี่ยมันจะประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปกันนะ
ได้ โอเคค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลย
เป็นไงล่ะ
เอฟ ซี ขึ้นเอ้ยกล้องขึ้นภาพเก่าให้หน่อยนะ
<laughs> อย่านะ
ที่เอามีดหั่นหั่นเมื่อกี้
เมื่อกี้หน้าแตกเลยนะ
นี่คือเนื้อปุ๋ยอะมิโน เห็นไหม
นี่ค่ะ
เนี่ย มันมีกลิ่นมีอะไรไหมอ่ะ ไม่หือไม่อือ
นิดหน่อย ถ้าถ้าบาง บางทีก็จะฉุนนะคะ แต่ว่าอันนี้คือกลิ่นน้อยมาก
คือถ้าเป็นปุ๋ยที่ขึ้นรูปจากมูลสัตว์จะมีกลิ่น
ใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่มี
จะฉุนแบบแสบจมูกเลยนะคะถ้าอันเนี้ย
ลองกินไหมสักคนละเม็ดดูว่ามันจะเป็นยัง
จะดีละค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลไกลอยู่นะคะทางที่นี้
<laughs> อ่าเดี๋ยวให้น้องไมค์เริ่มทำการแสดงให้เราดูหน่อยนะครับวันนี้
ได้เลยค่ะ
จริงๆไม่ต้องเอาถังไปก็ได้เพราะว่าเอาขันก็พอแล้วมันมัน
ใช่
มันวงเล็กมากไปเราไปดูน้องไมค์เอาต้นนี้เลย อธิบายเพิ่มนะครับ เอฟ ซี ว่า รอบที่แล้วเราใส่ยิปซัม
ใช่ค่ะ
ยิปซัมหรือธาตุอาหารรอง ยิปซัมทั่วไปไม่ใช่ธาตุอาหารรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ายิปซัมอย่างเดียวเลยจะมีเฉพาะแคลเซียมกับกำมะถัน
ค่ะ
แต่ธาตุอาหารรองต้องมีแมกนีเซียมด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นยิปซัมเลยต้องเอามาเข้าสูตรนะครับ เอฟ ซี ก็คือกรีนแคลแมกเขาจะมีคำว่าแมกลงท้ายก็คือแมกนีเซียมฉะนั้นยิปซัมของกรีนแคลแมกเนี่ยก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันครบ
ใช่
ธาตุอาหารรองแล้วไม่ใช่ปูนไม่บล็อกปุ๋ยนะครับ เอฟ ซี บางคนสับสนยิปซัมกับปูนอันเดียวกัน
ค่ะ
เห็นขาวๆหน่อยปูน
ใช่ปูน
ห่างจากปุ๋ยกี่วันล่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามนี้เยอะมาก เอฟ ซี เอาคลิปนี้เลยน้องมายจะใส่ปุ๋ยกับปูนไปด้วยกันคนยังงงอีกใส่ปุ๋ยกับยิปซัมนะ
ค่ะ ยิปซัมนะคะ ถ้าถ้าเป็นปูนโดโลไมต์ต้องเว้นระยะห่างจากปุ๋ย
นี่
แต่ถ้าเป็นยิปซัมใส่คู่กันได้เลยค่ะ
นี่ความรู้ใหม่ทั้งนั้นวันนี้
บ้านนะ อย่าแซวหนูเยอะหนูเขิน
เอายังไงแล้วโรยห่างต้นชิดต้นหรือตรงไหนบ้างเอาน้องไม้
ค่ะ ถ้าของหนูอะค่ะ ก็เนี่ยกำมือก็น่าจะสักสองกำก็น่าจะรอบแล้ว หนูก็แค่บริเวณ
อ๋อ
ปลายใบนี่แหละค่ะ รากมันไปถึง แต่
คือไม่ได้ใส่ชิดโคนนะครับ เอฟซีไปปลาย
ใช่ค่ะ เนี่ย
โอเคสองกรัมก็ทั่วแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย ใช่ค่ะ
กล้องถึงไหมเนี่ยเราอยากให้เห็นเม็ดนะฮะ กล้องดูดูทรงไม่ไหวแล้วกล้องเรา นะครับกระดงกระดูกไปหมดแล้ว ก็คือประมาณนี้สองกรัม
ใช่
แล้วเราไม่ได้ใส่ถี่ทุกเดือนตามตารางตามโปรแกรมที่เขาชอบแนะนำเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าทุกเจ็ดวันทุกสิบวันทุกสิบห้าวัน
ใช่
ทุกเดือนหนึ่งอันนี้ให้ดูการตอบสนองเพราะว่านี่เขาเริ่มแทงปลีที่น้องไมค์บอกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขามีปีมาแล้ว เดี๋ยวเขาต่อไปจะมีเดือน
ใช่ค่ะ
นะครับ
<chuckles>
มาให้ครบ นะครับ อ่ะ โคกสามต้นนี้เราลงตรงไหนวะเนี่ย
เออแล้วแต่สะดวกค่ะ
เดี๋ยวไปตามเก็บด้วยนะฮะว่าหล่นไปตรงไหน <laughs> อันนี้จะยาวๆหน่อย
ใช่ อันนี้คือมันฟื้นมันได้ฝนได้อะไรค่ะแล้วก็จะฟื้นขึ้นมา
นี่ มียอดนะไอพี
เพราะตอนแรกต้นมันไม่แข็งแรงแล้ว
ตอนแรกที่เรา
มันผ่าแล้งมา
ที่เราเอาตัวนี้มากดดันแล้ว
ใช่ค่ะ
มันกลับตั้งขึ้นมาอืมมันก็เลยยังมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าทรงมันน่ะจะก็จะเสียไปเหมือนกับว่าถ้า
มันชะงัก
ใช่ แทนที่ว่ามันจะเป็นออกพุ่มทรงกว้างๆแบบรอบๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะ
มันจะมันจะ
ใช่จะสูงโด่ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ตั้งตั้งนะเอฟ ซี อ่ะน้องไม้
ใช่
กล้องก็ไปตรงก้นอย่างเดียวเลยตอนนี้
<laughs>
อันนี้น้องไม้อธิบายว่าต้นเขาว่าชะงักเพราะแรง
ใช่
ทำให้ทรงต้นมันเป็นอย่างนี้ เอฟ ซี
ใช่ค่ะ
มันไม่พยายามจะกางอย่างนี้ นะครับมันมีผลไปหมดเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยไม่ดี
ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นเกี่ยวไหมยังไม่ใส่ปุ๋ยเลย
ใช่ ใช่ยังไม่ได้ใส่เลย
<laughs>
คือบางทีต้นต้นไม้อะค่ะ ไม่ว่าจะแค่ต้นต้นอื่นก็ก็ที่นอกเหนือจากทุเรียนนะคะ
เออ
คือเหมือนสภาพอากาศหรืออะไรพวกแบบนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
มันเล้งมากๆ มันก็ตายมันก็หยุดชะงัก
ถูก
เพื่อให้ให้เหมือนรักมันก็จะรักษาตัวของมันเอง
อืม
เพื่อให้มันอยู่รอด ถ้ามันเล้งแบบคือถ้าเล้งทั้งปีอะค่ะนานไปกว่านั้นก็คือมันก็ตายไปแล้ว
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเหมือนอันเนี้ยมันยังพอแบบทนอยู่ได้
อ่า
แล้วพอมันได้ฝนได้อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็ฟื้นขึ้นมา แต่มันอาจจะโตไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ามีการชะงักนะเอฟ
ใช
ซี
่
ไม่ใช่ว่าต้นนี้ทำไมกลางดีไม่ใช่นะต้นนี้เพิ่งเอามาลงเหมือนกัน
ใช่ ตอนนี้เพิ่งซื้อมานะคะ
อ่ะเราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยตามที่น้องไม้แนะนำก็คือนี่มันเริ่มแทงแทงปีมาแล้วกำลังจะเป็นหางปลาทูแล้วนะ
ใช่
นะครับบางยอดมีฝักดาบโผล่มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็โคกนี้ประมาณสามต้นมันเรียงเงี้ยนะครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะงงอีกก็ให้ใส่รอบก็รอบชนกันไปชนกันมาวุ่นวายเลยตอนนี้
ใช่อะถ้ารอบก็คือมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะไปใส่ปุ๋ย
ตรงนี้เยอะเลย
ซ้ำซ้อนค่ะ ช่วงระหว่างตรงเนี้ยจะซ้อนหนูก็จะใส่รวบยอดลงไปเลยแต่ตรงกลางเนี่ยเราอาจจะโรยให้นิดหน่อย
เออ เออ อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูน้องไม้รวบยอดเป็นไงทบต้นทบดอกรวบยอดไป
ค่ะเราเราก็ไม่ทิ้งนะคะสองต้นเนี้ยเผื่อเขาจะโอเคใช่
เผื่อเขาอ๋อ
เราก็ยังรักเขาอยู่ค่ะ เนี่ยหนูก็จะใส่ให้เหมือนกัน
เราก็นั่งดูอย่างใกล้ชิดนะ เอฟ ซี
อืม
อ๋อเราไม่ต้องเดินอ้อมมา
ใช่ค่ะ
มือเรายาวเราก็
ใช่สาวได้สาวเอาค่ะ
ล้วงเอา อ๋ออย่างนี้เอง
นี่อันนี้นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ มันจะไม่เยอะเกินไปมัน
ประมาณสองกรัมกับอีกหนึ่งหยิบมือ เอฟซี
ใช่ค่ะ
อ่ะเราวนมาให้ดูก่อน
<laughs>
ตรงนี้ประมาณสองกรัมกับหนึ่งหยิบมือเอง ก็คือเม็ดปุ๋ยอ่ะตรงนี้จะมีการกระจายให้ด้วยนิดนึง
ค่ะ
เผื่อว่าต้นนี้เอามาหากินนะ
ใช่
เผื่อต้นนี้มาหากินก็ต้องต้องอยู่ตรงนี้ให้เขาด้วยนะส่วนด้านรอบนอกมีเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีการย่อยสลาย
ใช่
ปุ๋ยจะละลายน้ำใบกล้วยจะมีการย่อยสลายไปเป็นธาตุอาหารข้อดีของปุ๋ยกับอินทรีย์วัตถุคือมันจะจับตัวกัน
ค่ะ
ทำให้ปุ๋ยอยู่ในดินได้นานนะครับเพราะบางทีดินเราไม่ค่อยจับปุ๋ย
ค่ะ
จากสภาพความเป็นกรดด่างของดินที่มันไม่เหมาะสมแต่ถ้าความเป็นกรดด่างเหมาะสมมันก็จะทำให้ปุ๋ยอยู่กับดินได้นาน
ใช่
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะให้ ปุ๋ยอยู่กับดินเยอะๆเนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
เหมือนเขาต้องมีตัวมาล็อกกันไว้นะ
ใช่
จะไปไหนเนี่ยอยู่ก่อนอยู่ก่อนยังไม่ได้กินเลยอะไรเงี้ย เอฟ ซี นะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะให้คนงานเรา นะครับทำต่อเนี่ยประมาณ แสนกว่าต้นตรงนี้นะฮะ ทุเรียนหรือหญ้า
ยากค่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนหนูร้อยกว่าต้นเอง
เอาร้อยกว่าต้น เอฟ ซี
ใช่
เดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็ทำเป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวก็ให้เจ้าที่นะครับ
ค่ะ
เราค่อยๆทำไปทำไปเพราะวันนี้ไม่มีแดดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มีแต่ร้อนๆ
ใช่ร้อน
เริ่มแสบแขนกันแล้ว เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ ปุ๋ย สิบสอง สาม สาม เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยถ้าใส่แล้วนะครับยอดมันไหลเลื้อยเป็นเถาตำลึงมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ให้เราใส่สลับกับ สิบสอง หกสิบสอง
หกสิบสองใช่
เพื่อให้โคนอ้วนๆกิ่งอ้วนๆด้วย
ใช่ จะไปเน้นต้นเน้นกิ่งอะไรเงี้ยค่ะไม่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 ใช่แค่ใบอย่างเดียว
ใช่
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกถึงพื้นเร็ว
ใช่ค่ะ
นะครับเราต้องทำให้มันสมดุลก็คือมีการ balance สูตรปุ๋ย
ใช่
กับกับต้นทุเรียนในการให้สลับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับแต่ก็ยังเป็นของปุ๋ยอินทรีย์เคมีทั้งคู่
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าฉะนั้นวันนี้ สิบสอง สาม สาม สิงห์ใหญ่ สั่งได้ที่ไหนครับ
สั่งได้ที่ร้านบุญมีเกษตรพันธุ์ที่เดิมค่ะพร้อมกันกับกินแคลแม็กนี่ใส่คู่กันยิ่งเห็นผลนะคะ
นี่
ปรับสภาพดินใส่พร้อมกันก็ได้ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ
นี่
ขันหนึ่งเป็นปุ๋ยขันหนึ่งยิปซัมทีเดีย่วเสร็จ
นี ถือมาสองขันจบเลยโคกนี้
ใช่เรียบร้อย
เอฟซี ที่เหลือรอฝน
ใช่ค่ะ
เอาครับใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วก็ความรู้ดีๆสามารถทักมาคุยโทรมาคุยกับน้องมายได้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ใช่ ได้ค่ะโทรมาได้เลยนะคะ
โอเคนะครับวันนี้
เดี๋ยวน้องมายจะฝากเบอร์ไว้ที่เบอร์ศูนย์
เบอร์ เออ
เก้า เจ็ด สอง หก แปด สาม แปด ห้า หกค่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นไปให้นะครับ เอ้ยขึ้นไปให้ นะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามน้องมายขุนทะเลของเราด้วยนะครับผม เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวเรามีคลิปอะไรอีกใหม่ๆกับน้องมายคอยติดตามนะครับผมบ๊ายบาย
ได้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ